เด็กหญิง นิยาย
ในฐานะภรรยาเอก บทที่ 39 อาซือรอให้เจ้าไว้ทุกมารดาเสร็จสิ้น พวกเรามาแต่งงานกันเถอะนะ ร่างในอ้อมแขนนิ่งงันไปเล็กน้อย ก่อนจะตอบรับด้วยน้ำเสียงปิติ บุรุษผู้นี้จนถึงที่สุดก็ยังคิดเผื่อตนอยู่ดี ในใจหวินซือพลันรู้สึกหวานล้ำขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ท่านมีสตรีในเรือนหรือไม่ นางถามหลังจากหวนคิดขึ้นได้ เขาเองก็อายุไม่น้อยแล้ว เป็นไปได้หรือที่จะไม่มีผู้หญิงอื่น หลังจากถามออกไปหวินซือก็ให้รู้สึกได้ถึงอาการชะงักของอีกฝ่าย นางพลันขืนตัวออกมา แล้วจ้องใบหน้าคมที่เฟื่อนลง เมื่อเห็นอาการอึกอักนั้น ในใจหญิงสาวพลันอึดอัดไม่น้อย ท่านมีสตรีข้างกายแล้วใช่หรือไม่ นั่นสินะ นางหวังอะไร เขาเองก็เป็นบุรุษที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อม จะมีสตรีของตัวเองแปลกตรงไหน ข้าไม่มีใครในเรือน เสียงทุ้มกล่าวจริงจัง นอกจากนางที่พึงใจมาตลอด เขาก็ไม่เคยให้ฐานะข้างกายแก่สตรีใด แต่เป็นบุรุษอย่างไรก็ย่อมต้องมีเรื่องแบบนี้อยู่บ้าง หิมะหยุดโปรยปลายตั้งแต่เมื่อใดก็ไม่ทราบได้ ดวงจันทร์โผล่พ้นก้อนเมฆส่องแสงเรืองรอง ทว่าอากาศยังคงหนาวเหน็บ ชวนให้ตัวสั่นสะท้าน มือหนาเกาะกุมมือเล็กแนบแน่น ประสานนิ้วทั้ง10ประหนึ่งว่าต้องการใช้ความอบอุ่นห่อหุ้มนางที่หนาวสั่นไว้ด้วยมือคู่นี้หวินซืออิงแอบแนบชิดกับเขาเพื่อซึมซับความรู้สึกเหล่านั้น จนกระทั่งท้องฟ้าส่องแสงรางๆ เป็นสัญญาณว่าวันใหม่กำลังมาเยือน เนิ่นนานกว่าทั้งคู่จะลุกขึ้นยืนอีกครั้ง สาวใช้ทั้งสองยังคงรอนางอยู่ที่หน้าประตู พอเห็นผู้เป็นนายเดินเกาะกุมมือกันเข้ามา ดวงตาของพวกนางก็เปล่งประกาย ฉายแววล้อเลียนให้เห็นทันที คุณหนูหายออกไปนานมาก ข้ากับพี่เสี่ยวหยวนต้มน้ำขิงไว้ให้พวกท่านด้วยเจ้าค่ะ เสี่ยวอิงเอ่ย พลางยกชามน้ำขิงร้อนๆที่มีควันรอยกุ่นส่งให้ทั้งคู่ เมื่อรับมาดื่มจนหมดชาม ชิงเหวินฟู่จึงกล่าวขึ้น ไม่ได้นอนมาทั้งคืน เจ้าเข้าไปพักผ่อนเถอะ อินซือคลี่ยิ้มก่อนจะเอ่ยเสียงเบา ท่านเองก็เช่นกัน รีบไปพักผ่อนเถอะ ประเดี๋ยวจะล้มป่วยเอา มือหนากระชับแน่นอีกครั้งก่อนจะปล่อย ฉิงเหวินฟู่มีท่าทีอาลัยเล็กน้อยยามจากไป ส่วนอินซือหลังเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ปิดปากหาวด้วยความง่วงงน เมื่อศีรษะถึงหมอน นางจึงหลับสนิททันที ฟู่เอ๋อ แม่มีเรื่องต้องพูดคุยกับเจ้าฉิงฮูหยินเงยหน้าขึ้นมองบุตรชายที่กลับมาเอาจนตะวันขึ้นสูง สีหน้าและท่าทีแสดงออกถึงความเคร่งขรึม เช่นเดียวกับผู้เป็นบุตรชายที่มีใบหน้านิ่งเฉย ไร้รอยยิ้มให้เห็น เรื่องของจางอินซือผู้นั้น แม่มีทางออกให้เจ้าแล้ว ฉิงเหวินฟู่ไม่ได้ถามกลับในทันที แต่ร่างสูงนั้นกลับก้าวเดินมานั่งเบื้องหน้ามารดาแทน มือหนารับถ้วยชาที่สาวใช้รินให้ แล้วยกขึ้นดื่มช้าๆ ท่าทีการแสดงออกไม่มีวี่แววความร้อนรนให้เห็นแม้แต่น้อย อี้ซิ่นมองบุตรชายแล้วให้สะท้อนใจ อีกฝ่ายถอดแบบบิดามาไม่ผิดเพี้ยนทว่าสิ่งที่แตกต่างคือความคิดความอ่านที่ไม่เหมือนกันแม้แต่น้อย บุตรชายคนโตของนางเป็นคนหัวแข็ง หากบอกว่าไม่แล้ว ต่อให้บังคับอย่างไรก็ไม่มีทางยอม เป็นประเภทที่เรียกได้ว่าดึงดันสุดชีวิต ส่วนนิสัยบิดาของเขากลับคล้ายบุตรชายอีกคนเสียมากกว่า เมื่อเห็นว่ารอให้คนตรงหน้าเอ่ยถามนั้นคงเป็นไปได้ยาก ฉิงฮูหยินจึงเป็นฝ่ายเริ่มกล่าววาจาเสียเอง อย่างไรเสีย จางอินซือผู้นั้นก็เป็นสตรีหย่าร้าง เจ้ารับนางเข้ามาดูแลเรือน ย่อมเป็นที่ติฉินนินทา ไม่สู้เจ้ารับนางมาเป็นฮูหยินรอง แล้วรับฮูหยินใหญ่อีกคน เพื่อมาดูแลเรื่องในบ้านเล่า อี้ซินเอ่ยด้วยเสียงที่อ่อนลงไม่น้อย นางฟังเรื่องราวในอดีตของสตรีที่บุตรชายหมายปองมาบ้างแล้ว ใช่ว่าไม่คิดสงสารอีกฝ่ายในฐานะผู้หญิงด้วยกัน แต่อย่างไรนางก็ต้องปกป้องชื่อเสียงของสกุลก่อนอยู่ดี มุมปากหยักหนายกขึ้นเล็กน้อย ฉิงเหวินฟู่ไม่รู้สึกแปลกที่มารดากล่าวเช่นนี้ ทว่าที่น่าสนใจสำหรับเขาคือ อีกฝ่ายเอาความคิดนี้มาจากที่ใด แล้วใครกันที่มารดาคิดจะสู่ขอมาเป็นภรรยาเอกให้เขา ใครเป็นผู้ออกความคิดนี้ให้ท่านแม่กัน อี้ซินชะงักไปเล็กน้อย บุตรชายจะหลักแหลมเกินไปแล้ว นางเพียงเสนอหนทางให้เท่านั้น อีกฝ่ายกลับมองออกว่ามีคนอื่นออกความเห็นให้ เมื่อถูกเปิดโปงความคิด ฉิงฮูหยินจึงได้แต่เอ่ยออกมาตรงๆ คราวก่อนที่แม่ไปพบท่านนาเจ้า ฝ่าบาททรงเกริ่นเรื่องนี้ขึ้นมา ดูเหมือนว่าไต่เท้าหานอยากจะขอสมรสพระราชทานแก่เจ้ากับบุตรสาวของเขา ไต่เท้าหานที่ว่าคือตระกูลญาติทางฝ่ายมารดาของฮ่องเต้ ทุกคนต่างก็รู้ดีว่าคุณหนูหานพอใจในตัวหลานชายของฮองเฮา ส่วนฮ่องเต้เองก็ทรงคิดดึงตัวฉิงเหวินฟู่เข้ามาช่วยงานอยู่แล้ว มีหรือจะไม่ทรงยินดีออกราชโองการ เพียงพรเหลืองผู้นั้นคงว่างงานมากกระมัง ถึงคิดยื่นมือมายุ่งเรื่องชาวบ้านอย่างนี้ ข้าไม่สนใจเรื่องนี้ ทางที่ดีท่านแม่ควรปฏิเสธฝ่าบาทให้เร็วจะดีกว่า การแต่งงานของเขาจำเป็นต้องให้คนอื่นมาคิดแทนอย่างนั้นหรือ แต่แม่เห็นด้วย เสียงเอ่ยประหนึ่งคำตวาดดังขึ้น หยุดการจากไปของบุตรชาย คุณหนูหานเองก็เป็นสตรีที่ดีงาม เจ้าแต่งนางมีสิ่งใดเสียหายกัน แต่งนางเป็นภรรยาเอก แล้วค่อยแต่งจางอินซือเข้ามาก็ได้นี่นา ท่านแม่ เสียงเรียกมารดาไร้คลื่นอารมณ์ทว่าดวงตาคมที่ศพกลับแฝงไปด้วยในบางอย่าง ท่านพ่อแต่งท่านเป็นภรรยาเพียงคนเดียว ท่านมีความสุขหรือไม่ ดวงตาแข็งกร้าวของอี้ซิ่นอ่อนแสงลงในทันที เมื่อได้ยินคำถาม ได้สามีที่ให้เกียรติ และมีนางเป็นภรรยาเพียงหนึ่งเดียว มีหรือที่นางจะไม่มีความสุข แม่ย่อมต้องมีความสุข ท่านพ่อของเจ้าเป็นบุรุษที่ดี แล้วหากท่านพ่อแต่งสตรีอื่นเข้ามา ท่านแม่จะรู้สึกอย่างไร ฉิงเหวินฟู่ ผู้เป็นมารดาถลึงตาด้วยโทสะ อีกฝ่ายถึงกับกล้าเอ่ยวาจาเยี่ยงนี้กับนาง เขากล้านำมารดาตนเองไปเปรียบเทียบอย่างนั้นหรือ ข้าแค่อยากให้ท่านแม่ลองตรองดู ข้าจะแต่งอาซือเป็นภรรยาเพียงผู้เดียว และไม่คิดรับใครเพิ่มด้วย ทางที่ดีท่านแม่ควรโน้มน้าวให้ฝ่าบาทเปลี่ยนพระทัยโดยไวจะดีกว่า หากเพียงพรเหลืองนั้นคิดจะบีบบังคับกัน เขาก็ยังมีหนทางอื่นอยู่ เพียงแต่คงไม่เป็นผลดีกับทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอน สมรสพระราชทาน หากเจ้าสาวต้องมามีอันเป็นไปเสียก่อน คงไม่น่าดูนัก เจ้าฉิงเหวินฟู ถ้าท่านแม่กังวลเรื่องหน้าตาตระกูลขนาดนั้นข้ามีทางออกที่ดีกว่า มุมปากคนเป็นลูกพลันหยักยิ้มก่อนเอ่ยคำพูดด้วยท่าทางไม่หยีระ ข้าจะแต่งอาซือเป็นภรรยาที่เจียงหนานไม่เหยียบย่างเข้าเมืองหลวงตลอดชีวิตแค่นี้ท่านก็ไม่ต้องกลัวคำนินทาพวกนั้นแล้ว เดิมทีเขาก็คิดเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้วที่เจียงหนานผู้คนชายหญิงไม่ยึดติดเท่าเมืองหลวงอีกทั้งทางนั้นมีเหมืองของสกุลฉิงอยู่สามารถหาวัตถุดิบสำหรับทำเครื่องประดับได้หลากหลายหวินซือต้องชอบเป็นแน่ฉิงฮูหยินฟังคำบุตรชายแล้วให้ยืนงอนเงนฟ้าดินแทบหมุนพลิกกลับนี่อีกฝ่ายทำเพื่อสตรีนางเดียวได้ถึงขนาดนี้เลยหรือมันคือความรักความหลงชนิดใดกัน ท่านปู่พวกเราควรห้ามใครดีระหว่างท่านแม่ที่จะรับสมรสพระราชทานหรือท่านพี่ที่คิดจะจัดการคุณหนูหาน ฉิงเหวินฝูหันมาถามคนข้างๆที่พากันมาแอบมองเหตุการณ์เมื่อเห็นว่าพี่ชายเดินจากไปไกลโขแล้วส่วนมารดาก็ถูกสาวใช้ประคองเข้าไปพักด้วยใบหน้าซีดเผือด มารดากับพี่ชายเจ้ายามนี้ก็เหมือนกับไฟทั้งคู่คิดจะยื่นมือเข้าไปสอดไม่กลัวถูกลวกเอาอย่างนั้นหรือ สำหรับเฒ่าแก่ฉิงแล้วอีสิ้นไม่ต่างจากบุตรสาวแท้ๆคนหนึ่งเมื่อครั้งยามบุตรชายของตนสิ้นชีพลงนางที่เป็นสตรีม่ายต้องเลี้ยงดูบุตรถึง2คนอีกทั้งยังเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงช่วยงานในร้านทำให้เขาไม่อยากหักหาน้ำใจอีกฝ่ายนักสะใภ้คนนี้หาได้มีนิสัยเลวร้ายแม้จะมีสายตาที่คับแคบไปบ้างนั่นเพราะอีกฝ่ายเป็นเพียงสตรีที่ห่วงอนาคตของบุตรและชื่อเสียงของสกุลแต่ชื่อเสียงหรือจะทดแทนผู้ที่จากไปอันเป็นที่รักได้หากเลือกได้เขาย่อมเลือกคนที่รักทั้งคู่อย่างไม่ต้องสงสัยผู้เฒ่าเพียงหวังว่าอีซินจะคิดได้ก่อนความสัมพันธ์แม่ลูกจะแตกหักเพราะหลานชายคนโตเองก็หาใช่คนไร้ความคิดอ่านคนหนุ่มเลือดร้อนยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุโดยเฉพาะผู้ที่กำลังมีความรัก ในขณะที่บ้านสกุลฉิงนั้นเต็มไปด้วยความมึนตึงของคุณชายใหญ่กับมารดาแต่ทางร้านไห่ถังกลับมีเพียงรอยยิ้มและเสียงหัวเราะหวินซือนั่งมองสาวใช้ที่นำสินเดิมของนางมาปัดทำความสะอาดพลางหัวเราะขบขันเมื่อเห็นสภาพทุลักทุเลของแต่ละคนสิ่งเหล่านี้เป็นของตกทอดที่นางได้มาจากมารดาทั้งสิ้นทำให้อย่างน้อยยามเข้าบ้านสกุลหลันในการก่อนก็ไม่ต้องอับอายขายหน้าจนเกินไปนัก คุณหนู กล่องใบนี้ดูไม่คุ้นเลยนะเจ้าคะ เสี่ยวอิงว่าพลางชูกล่องไม้ที่มีฝุ่นเกาะหนา หวินซือมองแล้วก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย ก่อนจะนึกขึ้นมาได้ ดูเหมือนว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของขวัญขอบคุณจากแม่นมหยงกระมัง แม่นมหยงที่ว่านี้ก็คือแม่นมประจำตัวหลันชิง ในยามที่หวินซืออยู่ในเรือนสกุลหลัน เคยได้ช่วยเหลือและดูแลอีกฝ่ายที่ล้มป่วย เมื่อหายดี แม่นมหยงจึงมอบกล่องใบนี้ให้แก่นาง โดยบอกว่าเป็นของขวัญตอบแทนที่ช่วยเหลือ เดิมทีหวินซือปฏิเสธไปแล้ว แต่ไม่อาจขัดขวางความตั้งใจของอีกฝ่ายได้ หญิงสาวจึงจำต้องรับมาอย่างเสียไม่ได้ หลังจากนั้นแม่นมหยงก็ออกจากสกุลหลันไป ไม่กลับมาอีกเลย ส่วนกล่องไม้ใบนี้ก็ถูกพวกสาวใช้เก็บลืมลงไปในหีบสินเดิม หวินซือรับของสิ่งนั้นจากเสี่ยวอิงมาถือไว้ พลางคิดถึงแม่นมหยงที่มีท่าทางลุกลี้ลุกลนอย่างประหลาด อีกทั้งยังรีบจากไปทันที โดยไม่ร่ำลาผู้ใด ก่อนจะถอยลงมานั่งพินิจกล่องไม้ในมือ ด้วยความแปลกใจ กล่องไม้ในมือ คล้ายถูกแกะสลักอย่างเรียบง่ายไร้ความปราณีต แต่กลับลงสลักปิดได้ดี จนไม่อาจเปิดได้ด้วยมือเปล่า หญิงสาวมองแล้วนึกสนใจไม่น้อย เพราะเหตุใดแม่นมหยงจึงมอบมันให้นางกัน นางพลันนึกถึงคำถามของฉิงเหวินฟู่ก่อนหน้านี้ขึ้นมา เขาส่งจดหมายข่มขู่ความลับของฮูหยินผู้เฒ่าสกุลหลาน ทว่าอีกฝ่ายกลับพุ่งเป้ามาที่นางแทน หรือว่าเรื่องจะเกี่ยวข้องกับกล่องใบนี้กัน ความลับของฮูหยินผู้เฒ่าอย่างนั้นหรือ นั่นกล่องอะไรหรือ เสียงทุ้มของใครบางคนดังขึ้น หวินซือชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่แนบชิดด้านหลัง หญิงสาวไม่ได้ขัดขืน ยามที่อีกฝ่ายโอบกอด แต่ค่อยๆเอนกาย อิงแอบเขาแทน มือเรียวเล็กลูบไล้กล่องไม้ ด้วยดวงตาเป็นประกายแวววาว ท่านเคยถามข้าว่า เพราะอะไรหูหยินผู้เฒ่าจึงยึดติดกับข้าใช่หรือไม่ คิดว่าที่นางยึดติดอาจจะไม่ใช่ตัวข้าก็ได้ หากกล่องไม้ใบนี้กลุ่มความลับของฮูหยินผู้เฒ่าไว้จริง แสดงว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องจะเป็นสะใภ้หรือไม่ แต่เพราะอีกฝ่ายคิดว่านางรู้ความลับของตัวเอง จึงหมายปิดปากต่างหาก ข้าจะส่งคนมาคอยดูแลที่นี่เพิ่ม ดวงตาคมมองกล่องในมือของนาง ก่อนจะพยักหน้า หูหยินผู้เฒ่าสกุลหลันนั้นโหดร้ายไม่เบา ถึงขนาดทำร้ายคนอื่น ทั้งที่ยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ารู้เรื่องหรือไม่ เดี๋ยวข้าจะลองหาช่างทำกุญแจมาหาทางเปิดสลักดู จะได้รู้กันว่าข้างในมีอะไร หวินซือฟังแล้วใบหน้าก็เผยรอยยิ้ม นางหันไปสบตากับเขา พลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงซุกซน จำเป็นต้องไปหาที่ไหนไกล ตรงหน้าท่านก็มีช่างฝีมืออยู่แล้ว แถมยังเป็นช่างฝีมือที่มีป้ายพระราชทานเชียวนะ กล่าวจบ นางก็ดีดกายลุกจากอ้อมแขนของเขาอย่างกระฉับกระเฉง พลางเดินตรงไปเข้าห้องทำงานอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงใสที่เอ่ยขึ้น ขอเวลาข้าดูสลักให้แน่ใจก่อน จะได้หลอมกุญแจถูก อ้อ ฝากบอกพวกเสี่ยวอิงด้วยว่าข้ายุ่งอยู่ ห้ามเข้ามารบกวน นางมองหาสาวใช้คนสนิทแต่ไม่เห็น คาดว่าพวกนั้นคงหลบออกไป เมื่อเห็นเขาเข้ามา จึงฝากถ้อยคำสั่งงานให้อีกฝ่ายบอกแทน ฉิงเหวินฟู่มองอ้อมกอดที่ว่างเปล่าของตน ด้วยสายตาเคร่งขรึม มือทั้งสองยังค้างอยู่ในท่วงท่าเดิม นี่เขาน่าสนใจน้อยกว่ากล่องสกปรกนั่นอีกหรือ ไม่มาอย่างนั้นหรือ เจ้าไปรายงานแบบใดกัน นายท่านถึงบอกว่าไม่มา เสียงโวยวายเอตโรดังขึ้นอย่างเกรี้ยวกราด สาวใช้เอ่ยปฏิเสธด้วยใบหน้าคล้ายจะร้องไห้ทว่าไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเห็นใจสักนิด ฮูหยินผู้เฒ่าสกุลหลัน ขวาเอาป้าน้ำชาข้างมือ เขวี้ยงใส่สาวใช้ที่กลับมารายงานความล้มเหลว เพื่อระบายความขุ่นเคือง ปากก็ร้องพร่ำด่าจนเหนื่อยหอบ นานวันบุตรชายยิ่งทำตัวเหินห่างกับนาง ฮูหยินผู้เฒ่ามองความสัมพันธ์แม่ลูกที่ค่อยๆเย็นชาด้วยใจหวาดหวั่น ยิ่งรู้เรื่องจากบ่าวในเรือนว่าบุตรชายออกไปหาอดีตสะใภ้ใหญ่ทุกวันในช่วงที่ผ่านมา ก็คิดหวั่นวิตกจนอดไม่อยู่ หรือว่าที่เขาไม่มาหาข้าจะเป็นเพราะหนังจิ้งจอกนั่น ที่ผ่านมาไม่ว่าตนจะเอ่ยสิ่งใด บุตรชายล้วนไม่เคยขัดทว่ายามนี้ขนาดให้คนไปตามยังบ่ายเบี่ยงไม่มาพบหน้า นี่ต้องเป็นเพราะหวินซือผู้นั้นเป่าหูบุตรชายให้เย็นชากับนางแน่ๆ ข้าไม่ยอมให้เป็นแบบนี้หรอก นายท่านมันจะดีหรือขอรับที่ปฏิเสธฮูหยินผู้เฒ่าไปแบบนี้อาอินเอ่ยถามผู้เป็นนายด้วยน้ำเสียงกังวลที่ผ่านมาเจ้านายไม่เคยเย็นชากับมารดาเพียงนี้ ไม่รู้ว่าเวลานี้อีกฝ่ายจะมีโทสะสูงขนาดไหนแล้ว ใบหน้าหล่อเหลาเงยขึ้นมองคนสนิทแวบหนึ่งก่อนจะก้มลงสนใจบัญชีในมือต่อโดยไม่ได้เอ่ยคำใดออกมาทว่าในแววตากลับเผยประกายลึกล้ำ ช่างเถอะ ท่านแม่จะได้มีเวลาไตร่ตรองอะไรบ้าง ที่ผ่านมาเขาล้วนยินยอมให้มารดาจนอีกฝ่ายติดเป็นนิสัยแต่นั่นก็เพราะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่มากเกินจะรับไหวทว่ายามนี้มารดาเปลี่ยนไปมากการคิดอ่านก็ดูจะไร้เหตุผลขึ้นทุกทีบางทีที่ทุกอย่างดำเนินมาแบบนี้อาจเป็นเพราะเขาเป็นต้นเหตุก็ได้ นายท่านอนุเจียวมาขอพบขอรับคิ้วเรียวเข้มคลายลงเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยปากอนุญาตเบาๆไม่นานร่างบอบบางของอนุคนงามก็ก้าวเข้ามาช้าๆดวงตากลมสวยรีโค้งราวกับพระจันทร์เสี้ยวมุมปากอมยิ้มบางกิริยาท่าทางมีเสน่ห์ตามที่ปรุงแต่งหลันชิงมองแล้วใจประวัติคิดถึงอีกคนดวงตาเรียวพลันฉายแววเศร้าสร้อยเขาดึงร่างอีกฝ่ายมากอดไว้หลวมๆทว่าในใจคล้ายมีมีดนับร้อยปักแทงสิ่งที่ทำได้มีเพียงไล่ตามเงาที่มิอาจจับต้อง เจ้าคิดจะทำอย่างไรกับมันฉิงเหวินฟู่เอ่ยถามคนตรงหน้ามุมปากคลี่ยิ้มร้ายกาจหวินซือมองจดหมายในมือด้วยแววตาเคร่งขรึมนางใช้เวลาค้นหาวิธีเปิดกล่องอยู่เป็นนานไม่คาดว่าภายในจะเป็นเพียงจดหมายหนึ่งฉบับที่ถูกลงตราประทับของนายผู้เฒ่าสกุลหลันแม้จะเป็นเพียงจดหมายฉบับเดียวแต่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งนักมิน่าเล่าฮูหยินผู้เฒ่าจึงไม่อยากให้ผู้ใดล่วงรู้ นางสั่งให้ท่านพ่อมาทำร้ายข้าส่งคนมาเล่นงานตั้งไม่รู้กี่รอบข้าไม่ใช่คนดีอะไรย่อมต้องเอาคืนหากหลันชิงบุตรชายที่นางไม่อยากให้รู้ที่สุดกลับรู้เรื่องเข้าฮูหยินผู้เฒ่าจะมีสีหน้าเช่นไรใบหน้าเล็กยกยิ้มบางก่อนจะนึกถึงอดีตสามีไม่รู้ว่าหากอีกฝ่ายรับรู้เรื่องมารดาที่เฝ้ากตัญญูทำเช่นนี้กับตนเขาจะเสียใจเพียงใด เจ้ากำลังคิดเป็นห่วงหลันชิงบุรุษข้างกายถามพลางหรี่ตาความไม่พอใจคล้ายผุดขึ้นมาให้เห็นเลือนรางนางไม่ตอบอีกฝ่ายแต่เลิกคิ้วซุกซนก่อนจะถามกลับ ท่านหึงหรือ เฮ้อเรื่องอะไรข้าจะต้องหึงเขาด้วยเล่าคนตัวสูงยังคงปากแข็งคำพูดไม่แยแสถูกกล่าวออกมาพร้อมท่าทางไม่ใส่ใจที่จงใจแสดงออกหวินซือมองแล้วก็ลอบยิ้มขบขันนางไหวไหล่คราหนึ่งพลางกล่าวอย่างเรียบง่าย เช่นนั้นก็ดีแล้วเพราะข้ายังต้องไปพบเขาเพื่อมอบจดหมายฉบับนี้เมื่อเห็นอีกฝ่ายทำท่าจะเดินจากไปใบหน้าของฉิงเหวินฟู่ก็มืดครึ้มทันทีเขาคว้ามือร่างเล็กมากุมไว้พลางเอ่ยเสียงลอดไรฟัน อินซือ เจ้ากล้าหรือ อินซือไม่ทันตอบ อีกฝ่ายก็ดึงร่างนางเข้าสู่อ้อมกอดอย่างแรง ก่อนจะได้ยินเสียงร้องเรียกอี้จิง พร้อมกับจดหมายในมือที่ถูกดึงออกไป นำมันไปส่งให้หลันชิง ผู้เป็นนายออกคำสั่งอย่างหงุดหงิด อี้จิงรับคำก่อนจะรับจดหมายที่ถูกร่อนส่งมา จากนั้นจึงรีบปิดประตูออกไปอย่างรู้งาน โดยไม่คิดมองเข้าไปยังผู้ที่อยู่ข้างในแม้แต่น้อย หวินซือมองบานประตูที่ถูกปิดด้วยหางตา นางเห็นใบหน้าคมก้มต่ำลงมาจนแนบชิด ก่อนที่ดวงตากลมจะหลับลง หญิงสาวได้ยินเสียงพร่าเอ่ยข้างหูดุจกระซิบ ข้าไม่อนุญาตให้เจ้าไปเจอเขาอีก จำไว้ หลังจากนั้นทุกอย่างก็พลันเงียบสนิท รู้สึกได้เพียงลมหายใจอันร้อนเผาและริมฝีปากเปียกชื้นที่ทาบทับลงมา คนบางคนก็ขี้หึงกว่าที่คิดไว้มากนัก ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ